เฮงเฮงไอ้นักร้องเค้กกี้มันเคยทำกับแตงโมไว้แสบมากล่าสุดเพื่อนสนิทแตงโมออกมาแฉแล้ว
กูอยู่กันสามคนในบ้านนะ มีกูมีนักร้องคนนั้นแล้วก็มีโม นักร้องที่เก๊กคนนั้นไม่มีอะไรมาเลย แม้กระทั่งรถก็ไม่มี มีแค่มอเตอร์ไซค์วินเทจหนึ่งคัน แตงโม ซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ให้หนึ่งคัน แม้กระทั่งเสื้อผ้า เสื้อโคมฮาร์ดเนี่ยก็ไม่มีปัญญาซื้อ โมซื้อให้หมดเลย แหวนมั่นแต่งงานฝังเพชรอะก็เงินโม โมให้หมดเลยทุกอย่าง ค่าน้ำค่าไฟในบ้านโมก็จ่ายเขาดูแลผู้ชาย
คือโมดูแลมันดีมากแต่พอโมลำบากนะ
โมไม่มีตังค์มันนะไม่มีงาน โมยืมตังค์นักร้องชาย นักร้องชายทวงเงินนะคะทวงตังค่าไฟค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ด้วยกันนะมึงว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหนอะผู้ชายไม่มีภาวะความเป็นผู้นำเลยสักอย่าง
จำตอนเลิกได้ปะแตงโมโคตรน่าสงสารน่ะ
ตัวเหมือนเป็นพระเอกนะครับ เหมือนเขาทำผิดซ้ำๆอย่าให้อภัยเขาอีกเลย เขาไม่ดีพอเหมือนในพระเอกอะเหมือนพระเอก เอ็ม วี เลย เรามันไม่คู่ควรกับเธอยังไงก็เลิกแล้วก็ไปประกาศบนเวทีก็โมก็เลยตรอมใจนะครับ แล้วก็เลยกินยาตามข่าว ผมเข้าใจว่าทุกคนอะตอนนั้นอาจจะเข้าใจแตงโมผิด ทุกคนสาปโม ทุกคนว่าโม
ถ้าใครเคยเข้าใจแตงโมผิดช่วยเข้าใจใหม่ด้วยแตงโมเขาเป็นคนน่ารักเขาแค่โชคร้ายเรื่องผู้ชายแล้วทุกคนคิดยังไงกดติดตามแล้วตามกันต่อเฮงๆ